ทุกคนปีที่แล้วนะคะไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีทำแบบนี้ค่ะเรื่องดีเนี่ยเราเก็บไว้เป็นพลังส่วนเรื่องไม่ดีนะคะเราเก็บไปเป็นบทเรียนนะคะแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะปีนี้กันเลยค่ะทุกคน เรามาเริ่มปีนี้นะคะสำหรับร่างกายของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือความสวยความงามนะคะมาที่อย่างแรกกันเลยนะคะคือการดูแลลำไส้ให้เหมือนร่างกายส่วนที่สองของเราค่ะและเขาก็บอกกันอีกว่าลำไส้ของเราเนี่ยก็เหมือนสมองส่วนที่สองนะคะดังนั้นต้องให้ความสำคัญมากๆค่ะส่วนข้อที่สองนะคะอย่าไว้ใจแดดและก็อย่าวางใจกันแดดอะไรก็ได้ค่ะ list สุดท้ายปิดท้ายนะคะ Natural Look ฮุกทุกหัวใจนะคะเป็นเทรนด์การแต่งหน้าที่อยู่แบบตลอดกาลนะคะแต่งวันไหนก็รอดค่ะ ทุกคนหลังจากนี้นะคะห้ามพลาดทุกคลิปนะคะเพราะว่าเราจะมีสิ่งดีๆมาบอกต่อกันแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะคะความสวยความงามนะคะสิ่งที่ต้องทำนะคะประสบการณ์ต่างๆมาแชร์กันนะคะรวมถึงพลังงานนะคะในการทำงานและก็ mindset ดีๆที่จะมาบอกต่อกันค่ะ checklist ที่หนึ่งนะคะการดูแลลำไส้ให้เหมือนร่างกายที่สองค่ะหากคุณนะคะเคยคิดว่าลำไส้คืออวัยวะหนึ่งของร่างกายแล้วไม่ให้ความสำคัญนะคะตอนนี้คุณกำลังประมาทเลยค่ะเพราะจริงๆแล้วลำไส้เนี่ยมีความสำคัญมากกว่านั้นนะคะคุณอาจจะเคยได้ยินบ่อยๆเลยนะคะว่าลำไส้เนี่ยก็คือสมองส่วนที่สองนั่นก็ถูกต้องค่ะแต่จุ๋ยก็จะเปรียบเทียบอีกว่าลำไส้เนี่ยเหมือนร่างกายที่สองของเรานะคะเพราะว่าเราต้องให้ความสำคัญเขาครบวงจรนะคะเพราะว่าจากที่จุ๋ยได้ทำงานคลุกคลีนะคะกับผลิตภัณฑ์ของภายใต้แบรนด์ Viv Skin นั่นก็คือขมิ้นแอสตาช็อตเลยทำให้รู้ถึงความสำคัญของลำไส้มากๆเลยค่ะและการทำตัวขมิ้นแอสตาช็อตนะคะทำให้จุ๋ยได้ศึกษางานวิจัยได้ศึกษาองค์ความรู้ต่างๆเพื่อจะมา support นะคะเป็นสารสกัดหลักในการดูแลลำไส้ของเราก็จะทำให้เราได้เห็นว่าเอ้ยสุขภาพที่ดีเนี่ยมันเริ่มมาต้นมาจากลำไส้จริงๆดังนั้นเนี่ยเราห้ามละเลยแล้วก็มองข้ามความสำคัญของการดูแลลำไส้ของเราเลยค่ะดูแลให้ดีเพียงจุดเดียวนะคะเท่ากับเชื่อมบลูทูธให้ร่างกายของเราเนี่ยสุขภาพดีโดยองค์รวมค่ะแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยปลอดโรคปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆที่มันเป็นศัตรูร้ายของร่างกายของเรานะคะที่เราต้องเผชิญในทุกวันอยู่แล้วนะคะดังนั้นเริ่มต้นที่ลำไส้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ทำให้ขมิ้นแอสตาช็อตของจุ๋ยกล่องนี้นะคะมีโปรไบโอติกเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะคือเป็นการดูแลลำไส้นะคะรวมถึงเป็นการดูแลสุขภาพผิวไปด้วยเรียกได้ว่าเป็น multi benefit เลยค่ะดังนั้นเรื่องการดูแลลำไส้ให้เป็นร่างกายที่สองของเราเนี่ยมันเลยเป็นโจทย์ของจุ๋ยในการที่พัฒนาต่อยอดมาจนถึงขมิ้นแอสตาช็อตค่ะที่ว่าทำไมจะต้องมีโปรไบโอติกด้วยนะคะเพื่อที่จะดูแลลำไส้ตรงนี้นี่เองเพราะจุ๋ยให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ Checklist ที่สองนะคะอย่าไว้ใจแดดและวางใจกันแดดอะไรก็ได้ค่ะ ทุกคนไม่ว่าเราจะมีสกินแคร์ดีแค่ไหนเซรั่มตัวเทพแค่ไหนครีมตัวแบบเทพแค่ไหนนะคะผิวฉ่ำวาวฉ่ำน้ำเปล่งปลั่งใสออร่าแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจในการทากันแดดมันคือหมดประโยชน์เลยนะคะหากจำเป็นนะคะจะต้องเลือกสกินแคร์ชิ้นเดียวในโลกที่แบบทาได้นะจุ๋ยก็จะเลือกกันแดดค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าแดดเนี่ยเป็นตัวการร้ายที่ทำลายผิวพรรณของเรามากๆค่ะหากคุณเป็นคนที่ไม่ชอบสกินแคร์อะไรเลยนะคะและไม่อยากจะทาอะไรเลยขอเถอะค่ะอย่างเดียวที่จะต้องทานะคะนั่นคือกันแดดค่ะแล้วก็เลือกกันแดดนะคะที่ดูแลเราได้ทั้งวันนะคะอย่างเช่น เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ พี เอ บวกบวกบวก ดูแลทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ หนึ่งสิ่งที่ควรจะติดกระเป๋านั่นคือกันแดดจริงๆค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะจุ๋ยถึงให้ความสำคัญมากๆค่ะ ในการเลือกจะทำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะคะจุ๋ยก็จะ concern เรื่องแบบนี้ และก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ของ Viv Skin เองเนี่ยค่ะจุ๋ยให้ความสำคัญในเรื่องของการปกป้องแสงแดดนะคะการแสงแดดการรังสี ยู วี ได้ดี รวมถึงมีการบำรุงไปในตัวด้วย ดังนั้นค่ะจุ๋ยถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆดังนั้นผลิตภัณฑ์ของจุ๋ยทุกตัวค่ะจุ๋ยถึงให้ความสำคัญในการเลือก ingredient ต่างๆ ดังนั้นของ Viv Skin นะคะจะได้ทั้งการบำรุงและก็การปกป้องค่ะ Natural Look ฮุกทุกหัวใจค่ะทุกคน เอาจริงๆนะทุกคนมันไม่ได้หมดยุคหน้าแน่นนะ แต่ว่าแค่ natural look ตอนนี้มันมาแรงกว่า และมันทำให้เราเนี่ยง่ายด้วยในการใช้ชีวิตในการแต่งหน้าของเรา แล้วก็แปลกมากๆเลย เวลาเราแต่ง natural look นะ แต่งทีไรถ่ายรูปลงทีไรยอดไลค์มันจะพุ่งมากกว่าเราแต่งหน้าจัดๆทุกที สังเกตดูสิคะ ทุกคน natural look เนี่ยไม่ใช่การไม่แต่งหน้านะคะ แต่มันเหมือน make up no make up คือแต่งเหมือนไม่แต่ง แต่งให้ดูแบบน้อยที่สุดสุขภาพดี แต่ว่าหน้าเราไม่โทรมอะแต่ natural look เนี่ยมันมาจากการที่ทุกคน maintain ในการดูแลผิวพรรณมาอย่างดี เมื่อหน้าเราใสแล้วเราก็อยากจะแต่งหน้าน้อยๆ แต่งหน้าอ่อนๆ เพื่อโชว์ผิวพรรณของเรา ดังนั้นเนี่ยในการเลือกเครื่องสำอางก็จะมีส่วนในการทำให้ natural look ของเราเนี่ย complete ด้วยนะคะทุกคนช่วงครึ่งปีหลังปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ มันมีการแต่งหน้าแบบที่ใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้นนะคะ หนึ่ง เราประหยัดด้วย สอง ไม่ยุ่งยาก สาม ทำตามได้ง่าย นั่นก็คือใช้ หนึ่ง ชิ้นสามารถทาได้ทั้งตาแก้มปาก ได้เป็นทั้ง อายแชโดว์นะคะ เป็น blush on เป็นลิปสติกนะคะ ซึ่ง Viv Skin ทำมาตอบโจทย์ให้กับทุกคนค่ะ และตัวนี้นะคะ โอ้โห ขายแบบถล่มทลายนะคะ ไม่มีสินค้าที่จะขายด้วยช่วงหนึ่งนะคะ สินค้าหมดสต็อกเลยกลางอากาศนะคะทุกคน อันนี้คือตอบโจทย์ Natural Look มากๆเลยค่ะและ Natural Look ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราก็ดึงจุดเด่นบนใบหน้าของเรามานะคะ อาจจะมีแบบการใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคิ้วเพื่อปัดให้คิ้วตั้งฟูนะคะ มีแก้มเรื่อยๆเบาๆ ตาน้อยๆนะคะ ปากที่แบบมีสีแล้วก็ตบด้วยลิปกลอสนะคะ หรือว่าลิปฉ่ำๆนะคะทำให้ปากดูอวบอิ่มแล้วก็ฉ่ำวาวนะคะ อันนี้นะคะก็จะจบแล้วค่ะกับการแต่งหน้าในยุคนี้นะคะ คือ Natural Look เบาๆ ง่ายๆ สับๆ เร็วๆ สวยแบบเสกได้ค่ะ